แกชื่ออะไรนักร้อง ชื่อยังก็ ร้องเพลง จ้า ชื่ออะไร
เสิร์ช
นักร้อง
เสิร์ช
คนมาถือศีลยังไม่ชี
ชีเยอะ10 กว่าองค์ พวกนี้มันอยู่ถวายงานกัน พวกนี้อยู่ถวายงานทุกวัน
อ๋อเขามาทำไหม
ทำมหาวิหาร
หายวิหาร
ถวายแรง สายก็ขึ้นมาเลย
ครับ
เขารอทันตธาตุหลวงตาอยู่นะ เขารอฟันหลวงตาอยู่นะ
ไหนบอก
เขารอฟันหลวงตาจากอาจารย์อยู่นะ
อ๋อ
ทวงเนี่ยทวงเนี่ย
นะ
ทวงเนี่ยทวง
ได้อยู่
กำลังสร้างไปดูเลยเอาอย่างคักเลยบุษบกสั่งจากเหนืออาจารย์กำลังผลิตบุษบก
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
9 มกราคม 55
จะไปนั่นบ่ฮะ จะไปไอ้ยังก็ จะไปอัญเชิญมันมาเมื่อไหร่ล่ะ
โอ้ ที่อาจารย์แหละ ของดีที่อาจารย์หมด มีที่ไหนหลวงตามอบให้บนทั้งกุฏิ ไม่มีแล้ว
ใช่นั่นให้มัน
ไอ้ทองไอ้อันนี้ตอนนี้ทองกับเงินพอแล้ว
ครับ
ที่จะไปใส่นั่นแหละ
มาใส่แบบให้เห็นนะให้ เห็น พันหลวงตา
ถอนจอดไม่มี
ใช่ เอ้าทหารไม่มายกช่วยเขา ฮะ ทหารคือนั่งหากินแต่ว่าไม่ยกช่วยเขาบ่ ทำไมไม่มายกช่วยเขาล่ะไม่ยกช่วยแม่ชี ฮะ ทหารนั่งอยู่เฉยๆบ่คอยถ้าคอยหากินบ่ คือบ่มายกอาหารซอยแม่ชี นั่งทากินเต เราไม่ชีเขาไปสั่งเลย ตักก่อนแล้วมา เขาไปวางแล้วไม่ชีเขาไปตักเลย
ครับ ตักก่อน ชีก็จ่ายเขาก่อน ถ้าอาจารย์ปรารภธรรมะให้ศิษย์ฟังหน่อย
อ๋อ ทำวิหารเด้อ ถ้ามีวาสนาจะได้ของหลวงตามาไว้ ทำให้สวยเด้อ ตั้งใจทำให้เสร็จ เดี๋ยวมีของหลวงตามาไว้ มาหาทวงแล้วทวงอีก อาจารย์บอกอยู่ว่า ถ้ามีวาสนาคงหลวงตาคงจะได้ขึ้นมาอยู่ <laughs> ฟันหลวงตานะ คันธธาตุ ฟันหลวงตา อาจารย์พูดนี้อาจารย์ไม่ได้โอ้อวด หลวงตามอบให้ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ พูดให้ฟังที่พูดนี้ก็ไม่ใช่โอ้อวด ท่านบอกว่าอยู่ในห้องของหลวงตาอยู่ข้างบน ฟัน แต่ก่อนอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามีฟันอยู่สามซี่ ไปเปิดดูมีสามซี่ ข้างบนนั้นหลวงตาบอกเลย เออ ลานไปเอาเด้อ ทีแรกท่านก็ให้อาจารย์ไปเอาอยู่ ตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ ตอนอาจารย์ยกศาลาขึ้นใหม่ๆ อาจารย์ก็ตีเส้นให้คนมาถวายผ้าป่าท่าน ให้เข้านั่น แต่ก่อนศาลามันเตี้ย มันก็ยกขึ้น เทปูนเรียบร้อย ทีนี้เวลาญาติโยมเข้ามาถวายผ้าป่าหลวงตาก็แออัด ก็เลยตีเส้นกันว่าให้เข้าอย่างนี้ออกทางนี้ ดึกๆ เสร็จแล้วอาจารย์เข้าเวรก็เลยตีเส้นกับท่านไพลินสององค์ ประมาณสัก 5 ทุ่มนี่แหละ 5 ทุ่มก็ตีเส้นขีดกันอยู่ เสร็จแล้วท่านก็เดินมาเงียบๆ แล้วก็ตั้งใจทำงาน ไม่ได้ไปดูว่าหลวงตามาหรือไม่มา กำลังขีดกันอยู่ ท่านมาข้างหลังท่านถาม เฮ็ดหยังกัน อาจารย์ก็ตกกระใจ เฮ้ย บอกตีเส้นครับ เฮ็ดหยังตีเส้น ให้คนถวายผ้าป่าครับผม ทีนี้หลวงตา ท่านก็พูดกับอาจารย์ ส่วนมากท่านจะพูดภาษาอีสาน <coughs> ไปกุฏิเฮา อาจารย์ก็ เอ๊ะ ไปกุฏิเฮา หลวงตาจะให้ไปอะไร เอาคุไปนำเด้อ ท่านว่า เอาคุไปนำ อาจารย์ก็ขึ้นไปเอาคุกระแป๋งไปด้วย ท่านบอกให้เอาคุไปนำ เอ๊ะ เอาคุไปหยัง ก็เลยไปก็เอาคุไปสองอันไปขึ้นไปรออยู่บนกุฏิท่าน อยู่ข้างนอกปกติกุฏิหลวงตาท่านจะมีสามชั้น ก็รออยู่ ท่านก็เข้าไปในห้องก็นาน ท่านก็เปิดออกมาอีกเอาเข้ามาแม่ ท่านก็บอกให้เข้าไปในห้องเอ๊ะ เอาคุมานำอาจารย์ก็ไม่รู้อาจารย์ จะให้อะไรเอาเอ๊ะเอากระแป๋งไปใส่อะไร ก็นึกในใจว่าเอ๊ะหลวงตาท่านถ่ายหรือไง ให้เอาคุไปใส่ท่านท้องเสียหรือไง พอเข้าไปในห้องหลวงตา หลวงตาก็ว่าเอานี่เอาเลยเอาเลยสั้นนี้แต่ก่อนมันมีหัวนอนท่านมันจะมีตู้ ตรงนั้นมันมีสามชั้น เอาเลยเอาเลยอาจารย์ก็ไม่กล้าเอาเนาะ เพราะท่านเอาไว้ที่นานแล้ว อัฐิบริขารท่าน เอาลงมาเอาลงมาลงมาสามชั้น สองชั้นเอาลงมาหมดละ ใส่คุใส่กระแปง เสร็จแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นพระธาตุครูบาอาจารย์เป็นอัฐิหลวงปู่มั่นอัฐิครูบาอาจารย์เยอะละ เยอะ ท่านก็บอกนี่เอาเลย ทีนี้อาจารย์ใส่กระแป๋งหมดแล้วก็เลย นี่เอาเลย อาจารย์ก็นึกในใจเอ๊ะ ท่านทำไมเอาของในห้องออกหมดสงสัยท่านจะไปแล้วมั้งคือหมายความว่าท่านจะคงจะจากไปตอนนั้นยังไม่ปี น่าจะเป็น47น่าจะเป็น37ปี37 2537ท่านบอกมันนึกในใจก็ได้ถ้าทำอย่างนี้อาจารย์ว่าท่านคง คือท่านจะจากเราไปอ่ะคงนิพพานนะ ทำไมขนออกจากห้องจนหมดนะ อาจารย์ก็นึกในใจว่าเอ๊ะ ข้างบนแมวเราเอาไว้เนี่ยขอโอกาสไหมอาจารย์ เอาไว้นี่แหละครับผม ไม่ผมเอาให้ท่านเดี๋ยวนั้น บอกขอโอกาสไหมอาจารย์เอาไว้บูชาให้ผม เอ้าเขาเรียกแต่ท่านเด้อ นี่ข้างเทิงเนี่ย ผมให้ท่านเดี๋ยวลั่น นี่คำพูดหลวงตานะนี่ผมให้ท่านเด้ เป็นสมบัติท่านท่านอยากได้เมื่อใดมาเอาเด้อ ท่านอยากได้ตอนไหนก็มาเอานะท่านบอก เนี่ยผมให้ท่านเด้เป็นสมบัติท่านละเด้อ ท่านอยากได้เมื่อใดก็มาขึ้นมาเอาเด้อ ท่านบอกให้ขึ้นมาเอาได้เลย ทีนี้อาจารย์ก็เอาของลงมา พอเสร็จแล้วอาจารย์มานึกในใจเอ๊ะทำไมออกหมด อาจารย์ก็เอาของไปเก็บไว้ที่กุฏิ พอฉันจังหันเสร็จแล้ว หลวงตาท่านก็ไปธุระนะอาจารย์ฉันจังหันเสร็จแล้วเอ๊ะเรื่องนี้ต้องไปถามหลวงปู่ลีไง พออาจารย์ช่วงนั้นอยู่เวรพอหลวงตาท่านไปธุระไปโรงพยาบาล อาจารย์ก็เลยเรียกรถมา ต้องไปถามหลวงปู่เพราะข้องใจมากเพราะว่าหลวงตาเอาของมาหมดเงี้ยสงสัยท่านจะนิพพานแล้วท่านจะจากเราไป อาจารย์ก็บึงไปหาหลวงปู่ ไปกราบเรียนหลวงปู่ลี ปู่ครับ เมื่อคืนนี่พ่อแม่อาจารย์ให้เอาของออกหมดเลยในห้อง แต่ชั้นเทิงผมบ่เอาลงมา มีความหมายจั่งใดพ่อแม่อาจารย์ หลวงปู่ บ่แม่นพ่อแม่อาจารย์เพิ่นสิจากเฮาไปบ่ อาจารย์พูดภาษาอีสานกับหลวงปู่ หลวงปู่ลีท่านนั่งภาวนานะ ท่านนั่ง ตอนนั้นท่านเหลาไม้เจียอยู่ ท่านนั่งปุ๊บ หลับตาอย่างนี้เลย หลวงปู่หลับตานิ่ง ประมาณ 5 นาที หลวงปู่ เพิ่นเฮ็ดใส่พระซื่อดอก บ่เป็นหยังดอก หลวงปู่พูด อาจารย์กราบเรียนหลวงปู่ว่าของในห้องเนี่ย พ่อแม่อาจารย์เอาให้ผมออกมาหมด หลวงปู่เป็นจั่งใด หลวงปู่บอก หลวงปู่นั่งหลับตาเลยหลวงปู่ ขณะท่านเหลาไม้เจียอยู่นะ ท่านวางไม้เจียปั๊บ นั่งหลับตาปุ๊บ ประมาณสัก 5 นาทีเนี่ย เพราะว่าอยู่ 2 ต่อ 2 หลวงปู่ก็เลยว่า เออ บ่เป็นหยังดอก เพิ่นเอาให้ท่านนั่นละ เพิ่นยังบ่ทันไปให้ดอก แต่ก็เลยกลับมา ทีนี้ อาจารย์ก็ไม่เคยขึ้นไปดูอะ ตอนหลวงตาป่วยหนักๆ ท่านก็พูดนะ ไม่ได้อวดนะโยม ท่านพูดไม่ค่อยได้ ใส่ออกซิเจนใส่อะไร ท่านก็เอามือเนี่ยมาสะกิดแขนอาจารย์ ท่านเรียกมาให้ใกล้แล้วสะกิดแขน สะกิดแขนอาจารย์แล้วก็ชี้ไปข้างบนนั่นแหละ ท่านบอกให้ไปเอา บอกให้ไปเอา ท่านพูดไม่ได้นะ แต่บอกว่าให้ไปเอา ขึ้นไปเอามา เอาลงมา แต่อาจารย์ก็ไม่ ก็กราบเรียนหลวงตาไม่เอาหรอกครับ เอาไว้นี่แล้วหลวงตา เอาให้อาจารย์ครับ ท่านทำอยู่อย่างเงี้ยสามสี่ครั้งแล้วนะ พอเห็นอาจารย์ก็มือเรียกอาจารย์มาแล้วก็สะกิดอาจารย์ก็บอกชี้ไปข้างบนนู่นน่ะ ชี้ไปห้องท่านบอกให้ไปเอา ให้เอาลงมาน่ะ แต่ท่านก็ไม่พูดนะ สามครั้งสี่ครั้งอาจารย์ก็กราบเรียนว่าขอโอกาสอาจารย์เอาไว้นี่แหละ ไว้บูชา อาจารย์ก็สามสี่ครั้งท่านทำอย่างเงี้ย ทีนี้พอจัดงานศพท่านเรียบร้อย จัดพระราชทานเพลิงเสร็จแล้ว ท่านเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เลยเรียกครูบาอาจารย์ นิมนต์ครูบาอาจารย์ขึ้นไปข้างบนไปดูว่าในห้องหลวงตามีอะไรบ้าง ไปดูสมบัติ ไปดูท่านว่ามีอะไร ในห้องท่านก็ไม่มีอะไรหรอก มีแต่ผ้า มีอะไรธรรมดา ก็เลยไปบอกครูบาอาจารย์ว่า ไปดูตรวจว่ามีหลวงตามีอะไรบ้าง ไปเป็น 30-40 องค์แล้ว มีแต่พระผู้ใหญ่ มีอาจารย์สุดใจ มีอาจารย์บุญมีน้อย อาจารย์จำรัส พระรุ่นใหญ่ๆอะ แล้วก็อาจารย์สุดใจ ก็ไปดู ก็ไม่มีอะไร ก็มีแต่ในตู้อยู่อีกชั้น ข้างชั้นที่ว่ามีอัฐิครูบาอาจารย์ แล้วก็มีฟันหลวงตาอยู่ข้างบนนั่นแหละ แต่ก่อนอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามีฟัน ก็เลยดู ไปเปิดดู ไปเปิดดูกล่องท่านใส่ไว้ มีฟันอยู่สามเล่ม ทันตธาตุฟันหลวงตาสามเล่ม นั่นนะก็เลยบอกครูบาอาจารย์ว่าเนี่ย อัฐิครูบาอาจารย์ในเนี่ยผมเอาไว้บูชาเนี่ยหลวงตาให้วันนั้นอาจารย์ก็แจ้งครูบาอาจารย์ ว่าเวลานั้นเวลานั้นครูบาเพราะว่า ครูบาอาจารย์ท่านอาจจะไม่รู้ ว่าหลวงตามอบให้อาจารย์บอกนี่เป็นสมบัติผมนะหลวงตาให้ผมแต่ผมเอาไว้บูชาที่นี่ ให้แต่ว่าครูบาอาจารย์ก็ไม่สงสัย ก็เล่าให้ท่านฟังว่าเอาไว้นี่ก่อน อาจารย์ก็เอาไว้ตรงนั้นแหละ ไม่ได้ลงมาเลย ก็เลย มาหาท่านอยากได้มาไว้ที่วัดป่าผาสูงบ้างเหมือน อาจารย์ว่าอาจารย์ก็ถ้ามีวาสนาก็คงจะได้มาอยู่ มีอยู่3 เล่ม แต่อีกเล่มนึงก็อยู่ในย่ามอาจารย์อยู่อันนี้ท่านดึงออก ท่านพูดแบบบ้านๆเนาะดึงออกจากปากท่านเลยตอนนั้นฟันท่านปวดฟันตอนท่านป่วยอยู่ ท่านบอกโอ้นี่ปวดฟันปวดฟันออกซิเจนก็มีอะไรก็มี วันนั้นอาจารย์ไป ดูดเสลดของหลวงตานี่นะดูดเสลดท่าน ดูดให้ท่านบอกเขาปวดฟัน ท่านก็จับมือเงี้ยจับไปจับมาท่านบอกดึงปึ๊ดอย่างนี้เลย ท่านก็ เอามือมาท่านก็ใส่มือให้อาจารย์ อาจารย์ก็กระดาษไปทั้งมีทั้งเลือดทั้งอะไรนะ นี่ไม่ได้โอ้อวดท่านก็ เอาให้เล่มอีกเล่มหนึ่งอยู่ในย่ามเดี๋ยวนี้ก็อยู่ในย่ามนี่แหละ <laughs> อยู่ในย่ามมัน แต่อยู่ในกุฏิหลวงตานั้นมีอยู่3 เล่ม อาจารย์ก็คิดอยู่ ว่าที่นี่ก็เป็นสิริมงคลก็เลยอยาก ก็มหาไม่ได้ขอหรอกมหาก็ไม่หรอกแต่ว่าใจก็คิดอยู่อยากจะเอามาให้ท่านมหาอยู่ ทากันสร้าง ตั้งใจเลยถ้ามีวาสนาก็หลวงตาคงจะได้มาอยู่หันธาตุหลวงตา แต่เอามาไว้ที่นี่ หายากนะ หลวงตาเคยเล่าให้ฟังหันธาตุเนี่ย เอาไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ธรรมดาเลย ขนาดตอนนั้น ท่านปวดฟันครั้งนั้นน่ะ ท่านตั้งใจว่าจะเอาฟันเนี่ยถอนฟันเนี่ยจะไปให้เจ้าแก่สมหมาย ที่ร้อยเอ็ดเอาไปเป็นไว้ที่เจดีย์ที่ร้อยเอ็ด หลวงตาบอกมันปวดฟันจะไปถอนแล้วจะเอาตั้งใจว่าจะให้เฒ่าแก่สมหมายท่านพูดให้ฟัง ว่าจะให้เฒ่าแก่สมหมาย พอตกกลางคืนมาท่านบอกว่า เราไม่ได้โอ้อวดนะ ท้าวสักกะเทวราช มาขอหลวงตา ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยทั้งหมดตกกลางคืนมา ท้าวสักกะเอาถาดทองคำ หลวงตาเป็นถาดทองคำ มาขอหลวงตาบอกหลวงตาครับ ขอไว้ไป เอาไปไว้ นู่นนะเจดีย์ข้างบน บอกว่าถ้าไว้โลกมนุษย์แล้ว มันจะวุ่นวายเขาจะทะเลาะเบาะแว้งกันขอไว้หลวงตาสักเล่ม มันบอกว่าท้าวสักกะมาขอ ก็ใส่ถาดไปมาเอาถาดทองคำสวยมากหลวงตาเล่าให้ฟัง หลวงตาก็เอางั้นก็เอาไว้โลกมนุษย์มันจะเดือดร้อนมัน ขอสักเล่มเถอะหลวงตา หลวงตาก็เอางั้นก็ให้ หลวงตาว่าพอตกตอนเช้ามา ฟันนี่ปวดหายปวดเลยมาดูเอ้าฟันหายเอ้าฟันมันหายไปแล้ว ไอ้ฟันที่หลวงตาปวดก็หายเลยไม่ปวด หลวงตาให้ท้าวสักกะคนบอกเป็นท้าวสักกะเด้เราไม่ได้โอ้ได้อวดนี่หลวงตาเล่าให้ฟังมันบอกว่าไม่ได้โอ้ได้อวดนะ เนี่ยท้าวสักกะมาขอเรา เราก็เลยให้ไปเล่มนึง ทีแรกท่านบอกตั้งใจไว้อยากเอาไปไว้ที่ร้อยเอ็ดให้เฒ่าแก่สมหมาย ตอนเขาสร้างเจดีย์อยู่ว่าท่านว่าจะเอาไปไว้ที่นั่น พอตกกลางคืนมาท้าวสักกะมาขอ ฟันหลวงตาก็เลยพระปุณก็เลยทันตธาตุ เดี๋ยวนี้โควิดติดเยอะเนาะ ที่จริงโควิดมันก็มีมาแต่ครั้งพุทธกาลแล้วมั้งมหา ฮะ มีเมืองไพศาลีเนาะมหาเนาะไพศาลี เกิดโรคระบาด ครั้งพุทธกาล แล้ว มีครั้งแรกที่พุทธเจ้าให้ทำน้ำมนต์เนาะมหาเนาะทำน้ำมนต์ด้วย เมืองไพศาลีคนตายเยอะนะเขาเรียกว่าโรคระบาดเกลื่อนเมืองไพศาลี คนตายเยอะเกลื่อนไปหมดเลย ทีนี้พอคนตายเสร็จแล้วมันพวก เปรตอสุรกายมากินซากศพของคน พุทธเจ้าก็ ให้สวดมนต์เจริญพุทธมนต์ แล้วก็ทำน้ำพุทธเจ้าทำน้ำมนต์เป็นครั้งแรกนั่นนะครั้งพุทธกาลครั้งแรกเราทำน้ำมนต์ไปรดน้ำมนต์ ให้สวดมนต์บนไหนมหา
รัตนสูตร
รัตนสูตร อาจารย์ไม่ได้เป็นมหาไม่เหมือนมหา นะมีมาจากครั้งพุทธกาลแล้ว แล้วก็สมัยหลวงตาเป็นพระหนุ่มน้อยๆน่าจะเป็น2463หลวงตาท่านไปเที่ยววิเวกหลวงตาเล่าให้ฟัง ท่านว่าเป็นเกิดสมัยก่อนเขาเรียกไม่ใช่เรียกโควิดนะ เรียก โรคห่า ตอนนั้นหลวงตาท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเป็นพระหนุ่มน้อยๆไปเที่ยวที่โพนทองยังไง บ้านโพนทอง ท่านบอกว่าไปหมู่บ้านไหนคนหนีเข้าป่าหมดเลย บ้านเงียบมีแต่หมาเฝ้าบ้าน ไปหมู่บ้านนี้ก็ไม่ค่อยมีคนหมู่บ้านนี้ท่านก็เดินไปเที่ยววิเวกเอ๊ะคนไปไหนหมดท่านว่า ทำไมไม่มีคนคนหายหมดเลยมีแต่บ้านร้าง พอเดินเข้าไปป่าไปเห็นคนอยู่ในป่าท่านว่าเป็นครอบครัวเป็นครอบครัว ท่านอยู่หมู่บ้านนั้นน่ะ ท่านบอกว่า วันนึงเนี่ย สวดศพวันละ3ละ4ละ5วันหนักๆนี่ท่านบอกว่าประมาณ8ศพ นะสวดทั้งวันเลยแล้วก็อยู่องค์เดียวท่านว่า เขาก็สงสารท่านนะท่านบอกว่าหลวงตาท่านอาจารย์ บอกไปอยู่อีกหมู่บ้านนึงคนไม่ติดเพราะว่าหมู่บ้านนี้คนติดเยอะ ท่านก็มานั่งคิดดูเอ๊ะถ้าเราไปเวลาเขาตายไม่รู้ใครจะมาสวดให้เขา เขาก็อยู่ได้เราก็อยู่ได้แต่ตอนนั้นติดมากหลวงตาว่าตายกันเยอะ ท่านไม่ได้บิณฑบาตนะเขาจะท่านบอกว่าไม่ได้บิณฑบาตเขาไม่ให้ไปบิณฑบาต ท่านบอกกลัวจะติด เขาก็ทำอาหารมาวางไว้ท่านบอกมาวางมาเรียงไว้สลายเล็กเตรียมอาหารมาวางไว้ให้ เขาไม่ใส่บาตรเลยกลัวโรคติดมาวางเสร็จแล้วก็มีโยมคนนึงมาประเคนให้ท่านมาถวายท่าน เขาจะทำอาหารมากองมาวางที่ศาลาเตรียมใส่หม้อใส่ไหมาวางเขาก็กลับกัน ไม่ให้หลวงตาบิณฑบาต ว่าคนติดเยอะ เนี่ยท่านบอกวันที่หนักๆเนี่ย8 ศพ ท่านว่าสักพักก็มาอีกแล้วสักพักก็มาอีกสวดโอ้จนเหนื่อยท่านว่า ทีนี้สวดนานๆมันติดท่านว่าสงสัยจะติดท่านว่าติดเขา ตกคืนมาก็ปวดหัวท่านบอกโอ้ยปวดหน้าอกหลวงตาเล่าให้ฟังว่าเหมือนกับเขาเอาเข็มอะ เข็มเย็บผ้ามาแทงทิ่มหัวใจ หายใจก็ไม่ค่อยออกหลวงตาว่า ทิ่มหน้าอกเนี่ยเหมือนเขาเอาเข็มมาแทงนี้เลย ท่านบอก สงสัยเราจะติดแล้วเนี่ยท่านก็นั่งนึกว่าเอ๊ะ ตอนเขาตายมีเราไปสวดให้เขา แต่ทีนี้เราตายเอ๊ะใครจะมาสวดให้เราเนาะ พระก็ไม่ค่อยมีตอนนั้นท่านเป็นพระหนุ่มเณรน้อยอยู่ ท่านก็บอกว่า เอาสู้ตายก็ตาย ตกคืนมาท่านว่าสู้เต็มตลอดรุ่งเลย พอเสร็จท่านบอกนั่งตลอดรุ่งสู้เลย ท่านก็ข้ามเวทนาท่านบอกดับ เช้ามาก็หาย ท่านว่ามันหายหมด ที่เสียบหน้าอกอะไรเหมือนเอาเข็มมาแทงหน้าอกเลย เนี่ยโควิดเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้ว ครั้งพุทธกาลก็มี น่าจะเป็น100 ปีมาครั้งหนึ่งตอนนั้นหลวงตาน่าจะเป็น246น่าจะเป็น2463ก็มาปีนี้ก็2563น่าจะได้100 ปีนะมหาเนาะ ให้ญาติโยม ทำสวยๆเด้อทำดีๆ ถ้ามีบุญวาสนาก็จะได้มี เอาคันธธาตุหลวงตามาบรรจุให้ ที่จริงอาจารย์เข้าไปนั่นยังก็ชอบนะอาจารย์ไปนั่งภาวนาอาจารย์ ตอนมาฉลองเจดีย์นะอาจารย์ก็ ตกกลางคืนมาอาจารย์ก็ลอยเข้าไปนั่งภาวนาที่นั่น เงียบสงบดีมานั่งคิดดู มหาบอกว่าที่แรกมหาว่าจะปิด อาจารย์ก็เลยเอ๊ะปิดทำไมทำให้คนแล้วคนจะไปไหว้กราบไหว้บูชา ไม่น่าปิดนะมหาคนไปนั่งภาวนา มันไปพอไปนั่งภาวนาในใต้เจดีย์นะมันเย็น มันเย็นใจดี ทีแรกอาจารย์ถามมหาเลยทีแรกเขาไปเห็นพุทธรูปมีสองด้าน พุทธรูปเนี่ย มองอีกด้านนึงก็เป็นทางด้านนี้ก็เป็นอาจารย์เลยถามว่ามหา ปางพุทธรูปเนี่ยปางยืนเนี่ย มีสองด้านใช่ไหมบอกอาจารย์มีด้านเดียว อาจารย์เห็นมีสองด้าน เอ๊ะอาจารย์ตาฝาดหรือเปล่าเห็นมีสองด้านด้านนี้ก็พุทธรูปด้านนี้พุทธ พอไปดูอีกทีครั้งวันหลังไปดูใช่ด้านเดียวทีแรกอาจารย์เดินอยู่นึกว่ามีสองด้านเดินไปเดินมาก็ว่ามีสองด้านนะ นั่นก็ไปนั่งภาวนานั่น สงบดีอยู่เย็นก็เลยมาบอกมหา มหาบอกว่าจะปิด อาจารย์เราเอ๊ะจะปิดไว้ทำไมทำให้คนมันดีนะมหาเปิดเถอะอย่าปิด เพราะว่าคนเข้าไปนั่งภาวนา ในนั้นมันเงียบ เย็นสบายดีอย่างหนึ่ง เอากันเนาะฮะเดี๋ยวพระหิวข้าว <laughs> อาจารย์มหาให้อาจารย์เทศอาจารย์เทศไม่ค่อยเป็นพูดก็แก๊กๆอะไรอยู่
ได้ฟังที่อาจารย์เล่าดีที่สุดแล้ว อาจารย์ให้พรญาติโยม โปรดญาติโยม
ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปมีวาสนาไปอัญเชิญหลวงตามาเนาะ ฮะว่าไง <laughs> หายากนี่หันตธาตุ
โอ้ยหาที่ไหน
<laughs>
ไปหาที่ไหนล่ะครับ
ฮะ
ในโลกนี้ไปหาที่ไหนล่ะเนี่ย อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของโลกแล้วยุคปัจจุบันเนี่ย
รับพรเนาะ ยะถาวาริวหาปาลิปุเรนติสากะลังเอวเมวัยโตตินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปเมวัสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
นิติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัต ราโย สุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnaṃ manuppadinnāṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
ถวายน้ำเหรอ คุณลีลาเหรอ เอาช้อนมา ผ้าไปนั่นนะ เชิญเลย ส่องมาดู ส่อง อันนี้ท่านอาจารย์ว่าเมตตาพวกเราดีใจมากนะ บังสุกุลให้บรรพบุรุษจวงจันทร์สันซื่อบรรพบุรุษลีลากุลวานิชนะถวายน้ำดื่ม50 แพ็คนี้บังสุกุลให้บรรพบุรุษของชนิการวังชินกลาง สกุลวังชินกลางสกุลแหวนโคกสูง สาธุดังๆ อันนี้ร่วมบุญพระป่ามาหนึ่งกอง โยมจอยปั้นหยงนะ500 บาทสาธุดังๆ อันนี้ครอบครัวอยู่สำราญสุขสำราญดงมาไฟแม่ชีนะ ทำบุญ บุษบกแล้วก็พระแก้วมรกต600 บาท อันนี้ครอบครัวพ่อสมนึกแม่บัวเผื่อนเปี่ยมกระโทก ครอบครัวพรหมประกอบโยมใจเปี่ยมกระโทกนะ <coughs> ร่วมทำบุญมา เป็นพระป่ารวมกัน4 กอง 2,000 บาท